อ่ะ
เก็บใจให้
เกียรติเพชร
ศึกเกียรติเพชรได้สำเร็จครับ
ครับ
ครับผม
ก็พี่เดียบอกว่าก่อนชกบอกว่า ถ้านักชกในสังกัดเกียรติเพชรชนะจะมอบอาชีพ10,000
อ่า
บาท
ครับ
โอ้โห
ขอบคุณพี่เดียครับ
อันนี้เลยครับ
ครับผมนี่ฮะเอา
ขอบคุณครับ
พี่เดีย
ขอบคุณครับเร็ว
พี่เดีย
ขอบคุณครับ
ครับครับ
เอาครับโปรโมเตอร์ให้เดี๋ยวให้โปรโมเตอร์พูดหน่อย
ก็น้องเขาก็อยู่ในฟอร์มที่ดีอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ก็เคยชนะเขามาสองครั้งใช่ไหม
ครับผม
ครับ
ครับก็ถือว่าต่อยก็ งูเหลือมกับเชือกกล้วยอะผมดูแล้วแพ้เหมือนเดิมแพ้ทรงเดิมครับก็
ครับครับ
คงจะต้องต่อยทั้ง5 ยกแล้วก็3 ยกไปเรื่อยๆนะครับ
ถ้านั่นแสดงว่าไฟต์ต่อไปคือ5 ยก
ผมมองว่าที่เพชรสมานนะ
เพชรสมาน
ครับ
เป็นไฟต์ที่
5 ยก 5 ยกที่ช่องเจ็ด
ช่องเจ็ดสี
ครับครับใช่
มีชิงเข็มขัดแชมป์อะไรไหมฮะ
เข็มขัดอันนี้มันเป็น126อะแล้วก็ 122เลย
อ๋อ 126 อ่ะชกพิกัดเท่าไหร่ครับกับเพชรสมาน
น่าจะ 123 24นะที่คิดไว้นะที่คิดไว้
อ๋อ นอกรอบ
ครับครับ
นอกรอบ
ครับ
เมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่ครับ
น่าจะสิงหา
เอาละครับโอ้โห
ต้นสิงหาเลยดีกว่า
เป็นคู่มวยที่น่าติดตามครับผม
นะต้นสิงหานะ ครับ
เอาแล้วเอาให้ทางผู้ใหญ่พูดหน่อยหนึ่งไฟต์ต่อไปเจอเพชรสมาน
จริงๆจริงๆคือไม่ขัดเลย
ครับผม
ให้โปรโมเตอร์ทำงานให้น้องเดียทำงานให้พี่ตีทำงาน
ครับครับ
ก็คือเอาที่สบายใจเลยเพราะเราเป็นมวยในบ้านอยู่แล้วก็คือยินดีต้อนรับ
โอ้
ก็คือให้โปรโมเตอร์ทำงานได้ 100% ผมไม่เกี่ยวเลย
ครับ
ผมจะทำหน้าที่ซ้อมแล้วก็ดูแลนักมวยไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วยไม่ให้ถอน
ครับผม
จะได้เสิร์ฟความสุขให้กับ FC ไม่ว่าจะ FC ศิษย์สวัสดิ์เสือสุรงค์ยกแล้วก็เกียรติเพชร
ครับครับผม
โอเคครับโอเคครับ
เอาละครับเอ้าคมเพชรเจอเพชรสมานพิกัดเมื่อสักครู่นี้
ยังไม่รู้เลยว่าพิกัดเท่าไหร่ 23ก็ได้
ยังไม่รู้ประมาณ 123ประมาณ24ประมาณนี้นะเอ้าเป็นไงบ้างอ่ะเจอเพชรสมานเคยเจอยัง
ก็ เคยเจอกันสองครั้งแล้วครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ก็ผลัดแพ้ผลัดชนะ
เอาละครับไฟนี้พร้อม
ก็พร้อมครับแล้วแต่โปรโมเตอร์เดีย
ครับ
บอกมาครับ3
ครับ
ยก 5 ยกก็ผมได้เสมอ
เอาละครับผมเอาละครับแฟนมวยติดตามไปเลยนะครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ